บ่มาส่งจักเทื่อ ลองไปถามดู ย่านแต่บ่ได้ เปิดร้านอยู่ของก็อยู่ มาส่งเขาตัว ลางเทื่อของบ่มีมา แล่นมาเอานำ มาไปสั่งของแล้วอันบ่เอาไปให้เขา
มันขับมาเนาะ ขี่รถจ้ำมา มาเบิ่งกัน ลูกเสือไปใส่อย่างอื่นบ่มีแนวเกียร์กันเลย ไปจะไปเอารถมาว่าซั่นเด้ กลับคืนเมือไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาเอากับลูกชาย
รถกูเกี่ยว
โอ้ย เท่าใดเมื่อกันนี่ยังไง
สวัสดีครับผม สวัสดีค่ำๆ แลงๆ พี่น้อง <laughs> นี่ออกหมาย ออกหมายมาทางนาทาม รอบที่สองแล้ว รอบก่อนนี่ไปหาลูกปลาพันธุ์ปลาพี่น้องผม รอบนี้ย้ายหมายใหม่เนาะ เป็นจังใดครับ <laughs> คนละฝั่งหนอง รอบก่อนไปทางปู๊นพุ้นนะ ฟากหนองทางพุ้นนะครับ บรรยากาศกว้างๆ เหมือนเดิม น้ำกำลังลงครับ เป็นจังใดจังติดตามรับชมกันครับผมพี่น้อง ได้เหยื่อไส้เดือนครับมื้อนี้ ไส้เดือนน้อยเนาะ พร้อมทีมงานคือเก่าล่ะครับ มาสี่ห้าคน นี่แหละครับ นอนกลางท่งกลางท่าคือเก่า บรรยากาศท่งๆ ครับผม เอาจังมาลุ้นนำกันพี่น้อง ค่ำๆ นะครับเนาะ ยังพอ นะครับผมพี่น้อง ใส่เบ็ดเพิ่งเสร็จครับ ไปเลาะเบิ่งเบ็ดพี่น้องบัดนี้ เป็นจังไดเนาะ จังไดผู้ยามมาแล้ว คือบ่ เอ้า ก็ว่าจังซั่น เป็นตาคือบ่นี่ บ่นี่เสียบแต่เงียนบ่ หล่อนโซตายแม่นบ่ ว้าย
โอ้ย กุ้งนะ
นั่นนะ นั่นเขาจะเอามาใส่แต่กุ้งเนาะ ตาแดงใจไว ไปพี่น้องผม ไปเลาะเบิ่งเบ็ดเฮาบัดนี้ มีหยังบ่ แห้งไหม เบิ่งหลังนี้ครับ ต้องหมูบหมูบ ปลายังอยู่บ่พี่น้องผม โอ้ย หยัดหยัดเลย อยู่บ่ โอ้ ของยา อยู่บ่อยู่พี่น้องผม โอ้โห อิหยังมาดึง เนี่ยก็ยังคือเก่าอยู่ เป็นตาคือบ่พี่น้องผม หนองนาทามอย่างดีเนาะ แต่เก่านี่ก็บ่พลาดนะ เอ้า เห็นไหม นี่โดนแล้วครับ หมกสู้ๆ ไปกันพี่น้องผม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ นั่น ซ้ายทั้งขวาเลย หลังนี้ก่อน ที่เห็นตัวปลาแวบๆ ครับผม โอ้ย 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 ทำโตขึ้นมาเลยพี่น้องผม ใส่สวยอยู่เนาะ โอ้ กินมินๆ เลยครับ กินมินๆ เลย แต้มแรกมากเลยพี่น้องผม เนาะ มันๆ บาดนี้ เรียบร้อยครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้องผม ดักปลาลงตามน้ำเนาะ เบื้องหลังทางซ้ายพี่น้อง หลังทางซ้ายครับ หลังนี้ก็ดึงยศๆ อยู่ครับเมื่อกี้นี่ นี่โตปะ มันอยู่ปะครับ เมื่อกี้เห็นดึงยศๆ อยู่ที่เนาะ ไปทางไหนละ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ป๊อกครับผม <laughs> โอเคครับ ไซส์นี้ก็เก็บไปก่อน กินลึกครับผม ต้องปลด หลังนี้รู้สึกจะคันเปียกอยู่แล้วครับ ดูวะ โอ้ ผม ของหญ้า ของหญ้า ฟันป๊อกครับ แต้มที่สามมาแล้วครับผม กินลึกพี่น้องผม ใส่อาวุธลับตลอดเลย นี่แหละอาวุธลับเฮา เรียบร้อยครับ สามแต้มพี่น้อง แต้มน้อยๆ ตามเมียไปก่อนครับผม รอบหัวเว้นเนาะ ทีมงานบ่รู้กลับถึงที่พักหรือยัง เสียงเพลงจะดังจักหน่อยนะครับ เสียงเพลงน่าจะมีงาน บ่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า คันนี้เบ็ดจมเลยพี่น้องผม ลูกปลาอยู่บ่ อยู่บ่ครับ คันเบ็ดจนจม เดี๋ยว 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 ตั้งกล้องดีๆ ก่อนครับ อยู่ อยู่พี่น้องผม ปลาอยู่ อยู่ ค่อน้อยวะ ค่อน้อยคือคันจมพี่น้อง จมคักแท้ คันเบ็ดแหม โอ้ อ่อนคักบ่ มึงโตปลา <laughs> คันเบ็ดจมหมู่ โอ้ ว่ามันถืกสัตว์ใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย คันพุ่นก็หัวเปียกๆ พี่น้องผม คันข้างหน้าหัวเปียกคือกัน เดี๋ยวตามเหยื่อไปก่อนครับ โอ้ย ว่ามันใส่บักใหญ่แล้วเด้อ คิดว่าเนาะ <laughs> ที่ไหนได้พี่น้อง โอ้ย ตั๋วกันเด้อ เอาว่านี่ มารอบนี้ ใหญ่กว่าเก่า ไส้เดือนก็บักยาวเลยนะครับ ไส้เดือนนำบ้านเฮานี่ ไปครับ อย่างนี้นะ ช่อนป๊อกคือเก่าแล้วครับผม ใส่เล็กเนาะ ลูกปลาพันปลาอีกแล้วครับพี่น้อง กินลึกตามเคย รอดสักตัว วู้ ปลดออกแล้ว เก็บปลากันครับผม ช่อนป๊อก กี้ถืกหลอก กี้ถืกหลอก เรียบร้อยครับ เก็บไปก่อนครับ เล็กน้อยเก็บไปก่อนนะครับ มึงดู ตัวไส้เดือนพี่น้อง พูดนะ <laughs> ยังยาวเลย ใส่เบิดโตเลยนะครับ อย่างนี้เลย เต็มคำ เต็มคำ ไปครับผม ลุ้นต่อ รู้สึกคันนี้ก็หัวเปียกอยู่แล้วพี่น้อง บ่รู้อยู่บ่ ลุ้นนำกันครับ อยู่บ่ตัวนี้ โอ้ บ่เห็นปลาเลยครับผม น่าจะไปแล้วเนาะ หัวยังเปียกๆ อยู่เลย <laughs> อ๋อ ตามเหยื่อไปครับ เบ็ดเฮาก็จะหมดแล้วล่ะ เหลืออีก โอ้ พุ่น พุ่น หลังพุ่น ถืกอยู่ครับ พุ่น หลังพุ่น ปลาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวตามไปดูครับ พุ่นนะ ดึงเบ็ดอยู่ <laughs> ปลาเสียมหน่อยวะ ครับผม เมนูมื้อนี้ เมนูเป็นมื้อนี้เป็นปิ้งพี่น้องผม ปิ้งกับตำบักหุ่งเนาะ พักผ่อนกินข้าวกินน้ำซะก่อน จั่งว่ากันใหม่ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ นี่ นี่ ถุงไฟ ผม
นี่ เอาเสียง
นี่นะ เสียงมันไปแบวขาว
เออ ไปฉีดมันก่อน
อีเฒ่านั่นยืนอยู่หั่นเนาะ เหลียวเห็น แล้วก็ย่างไป แล้วก็มาอยู่ก็ โอ้ย
แก่ยังมันก็บ่ได้ยินดอก กันรถเบิ้ลตมเกียร์หนึ่งเนาะ มันละดังแฮง
มาครับผมพี่น้อง
เอาข้อเลียดนี่แหล้ว
ปิ้งหวานนะ
เมนูมื้อนี้ก็
ปิ้งหวานเลย
นี่ล่ะ ปิ้งหวานกับตำบักหุ่ง <laughs> โอ้นะ โอ้ เสียงเพลง น่าจะเป็นคาราโอเกะเนาะ อยู่พุ้นนะ เป็นตาม่วนให้ มาครับผม มากินข้าวนำกันพี่น้อง เอาไหม
โอ้ มาเด้อปู่ย่าเอ้ย ของลุงหลานเด้อ ปิ้งปลาตำบักหุ่งปู่ เอา ปู่เด้อพี่เด้อปู่เด้อ ของลุงหลานมันมันคือคนเด้อบาดนี้ พอแล้วสิได้ไปยามเบ็ดเด้อปู่ โอ้ย ผักบุ้งว่าสิได้ไปย่างไปอีก เพิ่นบ่เก็บมาพร้อมผักกระเฉดน้ำไหม
อยู่หั่นติ
ขอนั่นแหม หลายคักหลายเนี่ย
เนาะ อีกเครื่องเหลือ
เพิ่นบ่กิน
บ่กินข้าวบ่ ยาข้าวยาน้ำ
นั่งเก็บนะผู้ซอยยังนั่งกันเลย
นั่นคือหลวงพ่อเลยติ
ข้านซักผ้าติ
ผ้าก็เจ้าของซัก
ผ้าเจ้าของซักดอก
ซักเองเรื่องเด้อ
บูดพุ่นแล้ว
นั่นในนุ่ง เนี่ยฮอดแก่ออกซักเลย โดยไปเข้าเคียงเข้าเครื่องซักเอาเองเลยเฮา
มันบ่แซ่บคือมื้อไปอันนั้น มันบ่แซ่บปานใดเว้ย เฮาไปในทุนนะ เอา
เขาบ่อิ่มหรอก นั่งอยู่ ว่ามันร้านอาหารนี่กินแล้วเหล้ามันแพงหลาย โอ้ กูลองตัว แค่เขาก็ซื้อของ
โอ้ คนได้คนละเศร้า นึกออกปะ หมอ ก็จะตังนะ นี่ น้องเขาเด้อ
เอาคนละ ไอ้ ซ่อมรถ 3 มื้อ กลมหนึ่งกินได้เบิด <laughs> สามคน สองคน
จะพุ่นบ่ เรากลมหนึ่ง
โอเคบ่
เดี๋ยว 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 คุณเนี่ย
คือยาง
แต่ว่างานกลมหนึ่ง 1,200
มันก็ยี่ห้อบ่
โอ้ มันเอาแม่มาแต่อันเดียวน่ะ ก็หมู่บ้านนี่กินมาหลายวัน สองเป๊ก ไปเลย
ก็ยังกันแห้ง
โอ้ ท่อมันออกจากกันเนี่ย ท่อส้วมเนี่ย
มันท่อส้วม ความ โอ้ หม่องลงเฮ็ดส้วม หม่องลงห้องน้ำพุ่น รอบดึกพี่น้อง รอบดึก ตรงนี้คือต้องดินขั้นเปียกๆ ครับ โอ้โห โอ้โห ใส่สวยพี่น้องผม โอ้โห โอ้โห ใส่สวยอยู่ ฮ่าฮ่า มาแล้วครับผม รอบดึกพี่น้อง เกือบบ่อยู่ เบ็ดหน่อยเนาะครับ เกือบหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องผม <laughs> โอ้ หลังนี้ก็อยู่พี่น้องผม หลังนี้หมกทุกๆ ทุกคน หัวหญ้าปกหัวอ้อยเหาะอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับ เห็นเนี่ยเลย รุ่นเช้า สองหลังซ้อนเลยพี่น้องผม เดี๋ยว สองหลังซ้อนพี่น้องผม หลังนี้ก็โดนเหมือนกันครับ โอ้ ปลาดุกครับผมหลังนี้ ตัวนี้ปลาดุกครับ ปลาดุก ครับผม ใส่โอเคอยู่เนาะ ปลาดุกก็ดี กำลังสวยเลย เดี๋ยวพี่จะว่าเป็นน้ำพี่น้อง จับยาก ฮะ เรียบร้อยครับ สองแต้ม สองแต้ม หน้าหลังเลยครับ ดุกหน้า ปลาดุกเอ็นครับผม เข็งเนี่ย โอ้ย เข็ง เข็งน้อย ว่าตายแล้วปลาเข็งครับผม <laughs> เข็งตายแล้ว บ่ตายบ่ยัง นะครับผม ตามเหยื่อไว้เนาะ แล้วก็ย่างยามกลับเบิ่ง มื้อเช้าจั่งว่ากันใหม่ครับ บ่ดึกปานใดนะครับ แต่ว่าลักษณะปลาบ่ใคร่กินเหยื่อครับผม ก็เลยจำเป็นต้องพักผ่อนแต่หัวเว็น <laughs> ปลาบ่ใคร่กินเลยมื้อนี้ มันเป็นช่วงน้ำลดครับ มาสองสามครั้งแล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นผลงานปานใด ใส่น้ำขยับเหยื่อตามปลา <laughs> เอาไปลุ้นมื้อเช้าครับ โอ้ มีปลาเข็งเสียบไว้ เอาสรุปผลงานรอบเช้าพี่น้อง เมื่อคืนก็บ่เป็นปานใดเนาะ รอบเช้ามาก็ยังบ่เป็นอยู่ บ่มีช็อตเด็ดๆ เลยครับ สรุปผลงานทีเดียวเลยกัน
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดู
โอ้ย ลูกปลาพันปลาอีกแล้วพี่น้อง ดู โอ้ ปลาเข็งตัวนั้น มีการอยู่เนี่ย ปลาเข็งเนาะ
กินกับคือกันอยู่กัน
คอก็
หลายตัวนะ
ตัวที่สวยบ่ปานใดครับผม
แม่น
ตัวสวยหลายก็สิไคอยู่เนาะ ส่วนมากจะเป็น <laughs> ปลาไม้ ปลาลูกคอก
ลูกปลาพันปลา
ลูกปลาพันปลาครับ ของบ่าวพุ่นอยู่ในถุงเขียวๆ พุ่นพี่น้อง รอบเช้าบ่แท้เอามาใส่ ปลาเข็งหน่อยสามสี่ตัว ขังจั่งซี้นะครับ มันจั่งบ่ตาย ปลาถ้าบ่เหย้าอีหลีก็บ่ตาย ว่ามีน้ำ มีถุง นี่ครับผม ผลงาน <laughs> นี่ก็ลูกปลาพันปลากันพี่น้อง มีตัวทรงคือๆ อยู่ ตัวหนึ่งสองตัว เหลือแต่ลูกน้อยเนาะ ปลาบ่ปานใดนะครับมื้อนี้ คิดว่าน่าจะ <laughs> รอน้ำนิ่งไปแล้วพี่น้องผม
โอ้
รอน้ำนิ่งๆ จักหน่อย คิดว่าปลาน่าจะกินดีกว่านี้นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งของทีมงานอีกที่เหลือ มีมาเพิ่มเติมบ่ครับ ถุงขังปลาอยู่ เพราะว่าเพิ่นใส่เหยื่อปลา เหยื่อปลาเข็ง
ใส่ไปไกลพี่น้อง ว่ามาอยู่ไส
โอ้ย ไปไกลๆ พุ่น หาอุ้มไม้น้อยๆ พุ่นพี่น้อง รอก่อนครับ เหยื่อปลา
นี่ตัวเดียวขอรอ เฮ้ย เดี๋ยวมันบ่ได้
โอ้ 5-6 ขีด ตัวเดียวก็ได้
ปลาสามตัวพี่น้อง ปลาสามตัว
โอ้ นี่ยังแม่นปลาแท้พี่น้อง
เบ็ดสามตัว
อันนั้นลูกปลาพันปลาเด้อ
ว่าเบ็ดกูเบ็ดบ่ได้ตัดตรงก็หลายมื้อคือกันเนาะ
มันคนละทรงเบ็ดเนี่ย มึงดูนั่นนะ เบ็ดเพื่อนมันเบ็ดเบอร์ 16 เนาะ
โอ้ 16 หาขาย
ก็จังว่ามันหลายมื้อเด้มันจังได้ขาย
โอ้ย ปลา โอ้
โอ้ นี่ก็ลูกปลาพันปลา
ปลาพันปลา
มาเบิ่งพี่น้อง ลูกปลาพันปลาอีกแล้ว
ปลาตัวหนึ่ง ปลาไปปล่อยบ่
โอ้ ในตัวหนึ่งรอบเช้า
รอบเช้า เรื่องน้องสาวอยู่นั่นเหรอ
เพิ่นมีสาเด้
โอ้
โอ้ บ่เป็นปานใดครับผมพี่น้อง ก็พอได้ใส่แรงใส่ง่ายอยู่เนาะ ผู้ใดก็ เอาละ เก็บของกลับบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอ <laughs> อำลาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ พุ้นละ แล้วเวียกแล้วงาน เกี่ยวข้าวแล้ว พุ้นละ เบิ่งส่งบัดนี้ ถ้าบ่ดอดมามื้อใดมื้อหนึ่ง เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ